ขอนแก่นฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงน้ำท่วมขังรอระบายบางจุดระดับน้ำสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรรถยนต์ขนาดเล็กและจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกแปด เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนานตั้งแต่เที่ยงจนถึงช่วงบ่ายกว่า สาม ชั่วโมงส่งผลให้หลายพื้นที่ในเมืองขอนแก่นเกิดน้ำท่วมขังรอระบาย โดยเฉพาะถนนสายเลี่ยงเมืองขอนแก่น กาฬสินธุ์บริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านโนนตุ่นตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร บางจุดรถยนต์ขนาดเล็กและจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ส่งผลให้การจราจรติดขัดยาวกว่า สาม กิโลเมตร ขณะเดียวกันในเขตเทศบาลนครขอนแก่น บริเวณถนนกลางเมืองหน้าห้างสรรพสินค้าแฟร์พลาซ่าระดับน้ำสูง จนรถจักรยานยนต์ไม่สามารถผ่านได้เจ้าหน้าที่ต้องนำป้ายและกรวยมาปิดกั้นเส้นทาง เพื่อความปลอดภัยรถยนต์ และจักรยานยนต์ต้องใช้ทางเลี่ยงอื่นแทนน้ำท่วมยาวตั้งแต่หน้าห้างสรรพสินค้าแฟร์พลาซ่ายาวไปจนถึงถนนเหล่านาดี จากการตรวจสอบพบว่าสาเหตุเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้น้ำระบายไม่ทัน และมีเศษขยะอุดตันท่อระบายน้ำเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่เทศบาลนครขอนแก่น เร่งระดมกำลังสูบน้ำเปิดทางระบายน้ำพร้อมแจ้งเตือนประชาชน และผู้ใช้รถใช้ถนนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ขณะเดียวกันก็เกิดน้ำท่วมขังบริเวณถนนกสิกรทุ่งสร้างหนองไผ่เส้นบ้านเอื้ออาทรศิลาไปถึงแยกตลาดหนองไผ่ศิลาในเขตเทศบาลเมืองศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมีน้ำท่วมขังสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ครอบคลุมระยะทางประมาณ สองร้อย เมตรส่งผลให้รถเล็ก และรถจักรยานยนต์ไม่สามารถวิ่งผ่านได้